บอส ปล่อย
ไม่ปล่อยอยู่เฉยๆ
ก้มลงอีก ก้ม มองหน้าเหรอฉันบอกให้ก้มไง เจ็บไหมล่ะการโดนหักหลังมันเจ็บไหม
อย่าทำบอสนะคะหนูขอร้องแหละปล่อยหนู อย่าทำบอสนะคะ
เนี่ยเหรอ คนที่แกเรียกว่าบอส ดูนี่
บีม เสียความรู้สึก ที่เราเคยรักกัน เสียดายเวลา ตลอดสองปีที่เราอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวแกจะได้เสียมากกว่าสิ่งที่แกเสีย เสียทั้งน้ำตาเสียทั้งบริษัทให้กับลูกสาวฉัน
บีม จุดจบของความโลภ มันคือความหายนะนะ
ไม่ต้องมาแช่งฉัน
อด
บอส บอส
ยังจะเรียกมันว่าบอสอีกเหรอมันไม่ใช่เจ้านายเธอแล้วฉันนี่กำลังจะเป็นเจ้าของบริษัท บอสคนใหม่ของเธอ
จงสวามิภักดิ์นอบน้อมต่อธิดาแห่งจุ๋มจิตชื่อฤทัยแต่โดยดี
ไม่
บีมเขาเป็นแค่แม่บ้านนะอย่าไปทำอะไรเขาเลย
แม่บ้านฉันก็ไม่เว้น เพราะทุกคนต้องสยบอยู่ใต้อำนาจของฉัน
โอ๊ย
บอส
ก้มหัวลงไม่งั้นบอสเธอโดนอีก ก้มลงอีก ก้มอีก แค้นเหรอ กรีดสิ กรีดเลย กรีดเถอะ ระบายมันออกมา <laughs> ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปกันลูก
<laughs>
อ่ะ เงินชดเชย
ชดเชยอะไรคะ ถ้าจะให้หนูออก หนูไม่ออกหรอกค่ะ
เธอก็ดื้อซะอย่างนี้แหละ พนักงานคนอื่นเขาออกกันหมดแล้ว เธอจะอยู่ทำไม
หนูมีเหตุผลที่หนูต้องอยู่ค่ะ ว่าแต่คุณเดี่ยวเถอะ ทำไมหน้ามืดตามัว ไปเซ็นโอนหุ้นให้คุณบีมคะ
เธอไม่เคยได้ยินเหรอ ความรักมันทำให้คนตาบอด แล้ววันนี้จะมีการโหวตประธานสาขาคนใหม่ บีมเขาบีบให้ฉันเสนอชื่อแข่งด้วย
เพื่อที่จะให้คุณเป็นดอมินีเขาเนี่ยนะคะ คุณเดี่ยวคะ จะให้ครอบครัวนี้เป็นประธานสาขาไม่ได้นะคะ โบราณเขาว่า เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทน มันจะซ้ำรอยเดิมนะคะ
ท่านประเสริฐ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณเดี่ยว คุณพ่อ
ว่าไงบ้างลูก
คุณเดี่ยวโทรมาบอกว่า ครอบครัวจิตรชื่นฤทัยยึดบริษัทคุณเดี่ยวไปแล้วครับ
ฮะ แบบนี้เขาก็ถือหุ้นมากกว่าเรานะสิ
ตามกฎของบริษัทแม่ผู้หญิงเป็นประธานสาขา เขาเลยให้คุณเดี่ยวเสนอชื่อแข่งครับคุณพ่อ เราจะทำยังไงกันดีครับคุณพ่อ
ถ้าถึงเวลาคับขัน พ่อคงต้องใช้หยกชิ้นนี้
แบบนี้ค่อยมีหวังหน่อย
เฮ้ย แต่พ่อก็ไม่มั่นใจนะว่าหยกชิ้นนี้จะเอาครอบครัวจิตรชื่นฤทัยอยู่หรือเปล่า
ผมขอสละสิทธิ์ครับ
ไม่ได้นะ
ขอบคุณครับคุณเดี่ยว
เอาละครับ ตอนนี้ก็เท่ากับมีคนเสนอชื่อประธานสาขาคนใหม่คนเดียว นั่นก็คือ คุณจิรายุ ผมจึงขอประกาศแต่งตั้งให้คุณจิรายุเป็น
เดี๋ยวก่อน ใครบอกว่าไม่มีคนเสนอชื่อแข่ง ยังมีหนูบีมลูกสาวคนเดียวของฉัน ที่จะเสนอชื่อแข่งเป็นประธานสาขาคนใหม่
แต่ตามกฎของบริษัท ผู้หญิงเป็นประธานสาขาไม่ได้นะครับ
แกนี่มันสมองกลวงเหมือนพ่อของแกเลยนะ ฉันได้ทำการแก้กฎระเบียบของบริษัทเรียบร้อยแล้ว <laughs>
คุณจุ๋มใช้สิทธิ์อะไรในการแก้ไขกฎระเบียบครับ
กฎ ที่ลูกสาวฉันถือหุ้นมากกว่าแกยังไงล่ะไอ้เซิร์ช
ท่านประเสริฐมีหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวจิตรชื่นฤทัย แม่ลูกรวมกัน มีหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ท่านประเสริฐก็ต้องโหวตแพ้นะสิ
ไอ้เซิร์ช ลุกออกมาแล้วจงก้มหัวให้กับหนูบีมธิดาแห่งจุ๋มจิตรชื่นฤทัย ว่าที่ประธานสาขาคนใหม่ ลุก
คุณจุ๋ม คุณบีบบังคับผมให้ไม่มีทางเลือก
คุณแม่ นั่นมันหยกของท่านประธานใหญ่นะคะ
ท่านประธานใหญ่สั่งเสียไว้ว่าผู้ใดที่มีหยกชิ้นนี้จะมีอำนาจสั่งการทุกอย่างในบริษัท
คุณแม่ทำไงดีคะ
ไอ้เสิร์ชไอ้เด็กน้อยเมื่อวานซืน หยกของท่านประธานใหญ่มันต้องมีสองชิ้น แกมีชิ้นเดียวจะทำอะไรฉันได้ <laughs> ไหนฉันอยากจะเห็นหยกอีกชิ้นหนึ่งมันอยู่ไหน <laughs>
อยู่ที่ฉันนี่
แม่บ้าน
หยกอีกชิ้น อยู่ที่ฉัน ฉันคือทายาทของท่านประธานใหญ่ และที่ฉันต้องแฝงตัวปลอมเป็นแม่บ้าน เพราะรอวันนี้ วันที่หยกอีกชิ้นของคุณพ่อจะเผยตัวออกมา ก้มอีก ถ้าไม่ก้ม ฉันจะปลดแม่เธอออกจากผู้ถือหุ้น ก้มอีก ทุกคนนั่งลงได้ ยกเว้นครอบครัวจิตรชื่อฤทัย
ขอบคุณครับคุณหนู
แค้นเหรอ กรีดสิ กรีดเลย กรีดเถอะ ระบายมันออกมา แก
บีม
ใส่หัวออกไป แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
บีมไปเร็วลูกไปเร็ว ขอตัวกันนะคะคุณหนู
เฮ้ย นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
บีม ถึงเราจะอยู่ไกลกัน แต่หัวใจของพี่ มันอยู่กับบีมตลอดเวลาเลยนะ
จ้าพ่อทหารข้างรัก บีมรอพี่มิวเสมอนะ
ถ้าโลกนี้มีแค่พระจันทร์กับพระอาทิตย์ พี่ขอเป็นแมงวันบินรอบกายบีมนะ
อีมุกอะไรอ่ะพี่มิวเสี่ยวจัง
ก็มุกเสี่ยวของทหารข้างรักไง
เฮ้ยมิว จ่าเรียกฝึกแล้ว
บีม แค่นี้ก่อนนะจ่าเรียกฝึกแล้ว
จ้าไปเถอะบีมก็ว่าจะไปขายเสื้อผ้าแล้วเหมือนกัน
รักบีมนะ สุดหัวใจด้วย
บีมก็รักพี่มิวนะอย่าลืมทองสองบาทที่สัญญากันไว้ล่ะ
จ้า ไม่ลืมหรอก
คุยกับใครอะบีม
เออ พี่มิวโทรมา
เมื่อไหร่จะบอกเลิกมันเนี่ย พี่ไม่โอเคนะ
แล้วเมื่อไหร่พี่เดี่ยวจะได้งานล่ะบีมกับแม่ก็รอนานแล้วนะ
ก็เล่นกับทางคุณออมอยู่ แต่อีกไม่นานหรอก พี่ว่าต้องมีข่าวดี
อืม จะรอนะ รีบไปขายเสื้อผ้าเหอะสายแล้ว
ไปไป
เดี๋ยว
ครับแม่
งานที่หนูเสนอไปผ่านคัดเลือกแน่นะลูก
ผ่านชัวร์ครับ
แต่นี่มันนานแล้วนะลูก เงินเก็บของยายบีมก็ใกล้จะหมดแล้วนะลูก
ล่าสุด ผมได้คุยกับคุณออมแล้ว ข่าวเป็นบวกครับคุณแม่
ฮะจริงเหรอลูก
จริงครับ แถมงานแต่งงานของเราท่านก็จะมาด้วย
หรอพี่เดียวท่านรับปากเหรอ
ไม่ได้รับปาก แต่พี่เชื่อว่าท่านมาแน่นอน
บีม คิดถึงพี่ไหม
เออ คิดถึงคิดถึง
เดี๋ยวมานี่
มาให้พี่ชื่นใจหน่อย
เดี๋ยวพี่มิว
มิว
เอ้าแม่ สวัสดีครับ
เออหวัดดีทำไมมาไม่บอกล่วงหน้า
พอดีผมใช้วันหยุดพักร้อนพิเศษเพื่อมาหาบีมสักคืนสองคืน
ไม่ได้ ไม่ได้นะพี่มิว
อ้าวทำไมล่ะ ห้องนั้นพี่เป็นคนจ่ายค่าเช่านะ
ก็ก็ก็ แม่ต้องไปนอนด้วยนะสิใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ มิวไปนอนที่อื่นเถอะ
เออ ก็ได้ครับ ทองสองบาทที่พี่สัญญาไว้พี่ซื้อให้แล้วนะ
คุณแม่
มิวมิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เออพอดีแม่ลืมไปวันนี้แม่ต้องไปนอนบ้านเพื่อนมิวไปนอนที่ห้องกับบีมก็ได้ลูก
อ๋อครับแม่
พี่มิวไปรอที่ห้องก่อนนะเดี๋ยวบีมขายเสื้อเสร็จเดี๋ยวบีมตามไป
ได้ได้ รักบีมที่สุดในโลกเลยนะ
บีมก็รักพี่มิวนะ
บีม แล้วพี่จะไปนอนไหนล่ะ
โอ้ยนอนไหนก็นอนเถอะวันสองวันเองลูก
ก็ได้ครับ
พี่มิว
บีม
อุ๊ย อะไรอ่ะพี่มิว ทอง
ใช่ของขวัญวันแต่งงานยังไงล่ะบีม
พี่มิวไม่ต้องเอากลับไปหรอกนะเดี๋ยวบีมเก็บให้ พี่มิวพรุ่งนี้แม่ต้องกลับมานอนนี่พี่มิวไปนอนที่อื่นได้ไหมนะพี่มิวนะ
อืม เดี๋ยวตอนเช้าพี่กลับผมก็ได้แม่จะได้มานอนนี่
ขอบคุณนะพี่มิว บีมรักพี่มิวสุดหัวใจเลยนะ
แกเป็นอะไรของแกเดียว
ลูกสาวแม่อยู่กับคนอื่นจะไม่ให้ผมเจ็บได้ยังไงล่ะครับ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
บีม
พี่เดียว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
อีกแป๊บนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ช่วย
เออ ลืมของสำคัญ
บีมเสร็จแล้วไปแล้วลูก
ค่ะค่ะ
บีมพี่มาแล้ว บีม ไม่มีเสื้อผ้าสักตัว
พี่มิว ฉันกำลังจะแต่งงาน เพราะฉะนั้น เราเลิกกัน
บีม ไหนว่าจะรอพี่ไง
นี้ดีไหม
อืมก็ดีนะ
อืมอันนี้ลูกผู้หญิงนะ
รอเล่น บีม ทำไมทำกับพี่แบบนี้
ขอให้มีความสุขสมหวัง รักลูกสาวแม่ให้มากๆนะลูก
ขอบคุณครับคุณแม่
ส่วนหนูลูกสาวสุดสวยของแม่ ขอให้เป็นคนดีเหมือนอย่างที่ครอบครัวเราเป็นนะลูก
เชิญค่ะคุณพ่อ ค่ะแม่ แม่ท่านมา
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านและคุณออมสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานแต่งของลูกสาวดิฉัน
ด้วยความยินดีครับ
เออท่านคะไหนๆก็ไหนๆแล้วดิฉันขอถามสักนิดได้ไหมคะ งานที่ลูกเขยของดิฉันเสนอไป ไม่ทราบว่าอีกนานไหมคะที่ท่านจะอนุมัติ
เดี๋ยวเรื่องนั้นรอให้ ซี อี โอ คนใหม่ประจำสาขานั้นมาตัดสินใจอีกทีดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ
แม่ครับ รดน้ำสังดีกว่าครับคุณแม่
ท่านคะ คุณออม เชิญรดน้ำสังค่ะ
ครับ ไปลูกไป ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะบีม
พี่มิว
บีม ชวนมันมาด้วยเหรอ
เปล่านะ พี่มิว แกมาทำไม
พี่ก็จะมาเอาทองสองบาทของพี่คืนนะสิ
ไม่ให้
น้อย ไอ้มิว แกให้ลูกสาวฉันแล้ว จะเอาคืนได้ยังไง
ใช่ ผมสัญญาว่าจะซื้อให้บีม แต่เป็นของขวัญวันแต่งงาน
ก็ใช่ไง นี่ไง ก็ลูกสาวฉันแต่งงานแล้วไง แต่กับคนอื่นนะ แต่ไม่ใช่แก
ที่รัก เนี่ยเหรอ แฟนเก่าคุณที่คุณเล่าให้ฟัง
เรียกที่รัก นั่นก็ต้องแสดงว่า
บีม บีม
ใช่ ผู้หญิงอสรพิษคนนี้แหละ ที่เขาเล่าให้ฟัง
นี่ นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกเป็น
ซี อี โอ คนใหม่ ประจำสาขาที่ลูกเขยคุณเสนองานยังไงล่ะ
เฮ้ยมิว จ่าเรียกฝึกแล้ว คุยกับแฟนอยู่เหรอ
อืม คนนี้แหละที่เราจะแต่งงานด้วย
ดีใจด้วยนะเพื่อน เออ เดี๋ยวถ้าฝึกเสร็จแกมาช่วยพ่อฉันทำงานหน่อยดิ พอดีฉันว่าจะไปเปิดร้านอาหารที่เมืองนอก
ขอบใจมากเพื่อน แต่พอดีฉันลงทุนซื้อผ้ามือสองให้บีม ก็เลยว่าจะไปช่วยเขาขาย
อืม งั้นไม่เป็นไรเพื่อน
ยังไงก็ต้องขอบใจอีกครั้งนะโซ
อืม ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
นี่ ที่แท้รู้จักกันเหรอเนี่ย
ท่านคะ และแบบนี้งานที่ลูกเขยดิฉันเสนอล่ะคะ
ขอโทษนะคะ เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วล่ะค่ะ คุณพ่อคะ เรากลับกันเถอะค่ะ
จ้าลูก
คุณแม่ ไม่นะคะท่าน โอ๊ยฉันเป็นลมแล้วจะเอาที่ไหนกินล่ะเนี่ย ไม่น่าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน